แล้วก็บางท่านเนี่ยหนี้ศูนย์ที่เก็บไม่ได้นะคะ อาจจะได้รับในเร็ววันลูกหนี้เก่าเอาเงินมาคืนนะคะ เป็นไปได้ The Sun นะคะ สัญลักษณ์ของความโชคดี สัญลักษณ์ของแสงสว่างบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ อัศวินถ้วย The Star นะคะ ในเรื่องของความหวังครั้งใหม่ โอกาสใหม่นะคะ ความสบายใจ ความสงบบังเกิด โชคดีๆบังเกิด ใครที่เป็นกังวลใจเรื่องอะไรอยู่นะคะ ก็จะคลี่คลาย ก็จะถูกสะสาง ก็จะมีความสบายอกสบายใจขึ้นนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะไพ่6ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Victory เป็นไพ่ของชัยชนะความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายโสด จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ก็จะลงตัวมากยิ่งขึ้น